วิธีใช้ corrector ที่ถูกต้อง เอาจริงๆ มันก็ไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกอะไร แค่ตามทฤษฎีสีทุกคน จะเห็นได้ว่าหน้าปายอ่ะมีรอยแดงจากการกดสิวเยอะมาก แล้วใต้ตาคล้ำนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมากลบใต้ตากันก่อน ปายใช้สีชมพู จุ่มลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ป้ายที่มือนิดนึงเพื่อเกลี่ยให้มันแบบสีมันแบบไม่เป็นก้อนเนาะ กลบใต้ตาไปเลยชึบ แค่นี้ใต้ตาเราก็จะดู bright ขึ้นดูสว่างสดใสขึ้นแล้วปายก็จะจิ้มสีเขียวต่อ แล้วก็เอามา blend ว่ารอยแดงอะมันดูดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีจุดๆเป็นแบบดำๆแดงๆอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราจะใช้แปรงหัวอันนี้กับสีขาวป้ายฟึบ ค่อยกด tap เก็บขอบแบบกดๆอย่าป้าย ถ้าสมมติว่าเราใช้เป็นการป้ายอ่ะไอสิ่งที่เราทาไว้อ่ะมันจะเคลื่อน ถ้าตรงไหนมันยังมีแบบมีรอยอยู่นิดนึง แล้วก็เอามาแต้มบางๆ แต่ว่าจะไม่แต้มหนาเหมือนเดิม แค่นี้เองการใช้ corrector ง่ายมากดู